ครับก็กสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
เป็นไรนะคะชมได้ คนชมพระเครื่องอย่างมีความสุขคุณไพโรจน์ก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นแมป แหกคุกพีแป้งกันสร้างโดย เบล ชื่ออะไรก็ไม่รู้ยาชื่อเป่งเลย
ไม่แน่นะคะในอนาคตใกล้นี้คุณไพโรจน์อาจจะมีอาชีพที่สามทำไปด้วยก็ได้นะคะและวันนี้เก็บข่าวส่งท้ายค่ะจะเกิดอะไรขึ้นในการเปิดงานที่โรงพยาบาลมะเร็งจังหวัดชลบุรีไปดูกันค่ะ
ตามสบายห้ามขุด เปิด monster เปิดแล้วใส่ชุดเกิด นี่ นี่ ใส่แป๊บ
มีการจัดงานมหกรรมมิตรภาพบำบัดค่ะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และสร้างเครือข่ายจิตอาสาจิตอาสานั้นก็มาถ่ายทอดให้ความรู้นะคะอย่างกลุ่มนี้เป็นการฝึกการตัดเย็บเต้านมเทียมจิตอาสากลุ่มนี้เป็นกิจกรรมยาดมสมุนไพรค่ะนำสมุนไพรมาหั่นมาตำให้เห็นกันทุกขั้นตอนเลย
นี่ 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 อ่ะ ไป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  ฟุบ
ส่วนมุมนี้สอนการพับดอกไม้จากใบเตย
กลับไปเอากลับ
และเสียงดนตรีไพเราะที่บรรเลงในงานนั้นก็มาจากฝีมือการบรรเลงของกลุ่มจิตอาสาข้าราชการบำนาญค่ะ เมื่อได้เวลาเปิดงานนายแพทย์สุทัศน์ดวงดีเด่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีมาเป็นประธานเปิดงานด้วยการตัดริบบิ้นแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปชมกันเลยค่ะ
จุ๊บ ตุริงตุริงตุริง เอชเอช โอ้ ฟึบ ฟึบ โอ้ย ตายตายตาย
เกือบไปแล้วนะคะแต่ที่สุดก็เปิดงานจนได้ค่ะและทั้งหมดก็คืออัปเดตข่าวของวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม แซดบิงแซด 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 แซดบิงแซดแซดบิงแซด โอ้ด้านนี้ชื่อแซดบิงแซดไอตัวนี้ชื่อ พวกนี้ชื่อแซดบิงแซดหมดเลย
สารคดีกองทัพบกวันนี้เสนอเรื่องการดำเนินการตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เน้นเสริมสร้างความรู้วิถีไทยวิถีพอเพียง
เออเออจะตายจะตายจะตายเอา ไม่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  เออดีรอบนี้
ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริและศูนย์สาธิตและส่งเสริมศิลปาชีพภาคกลางเป็นสถานที่หนึ่งในสี่ทั่วประเทศ
นี่คือการแบบ
น้อมนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่าสิบปีของการก่อตั้งบนพื้นที่กว่า
เพิ่มเลือดนะ
สี่สิบห้า ไร่นำความรู้วิถีไทยวิถีพอเพียงกว่าสิบฐานการเรียนรู้แบบพึ่งพาตนเองง่ายๆการทำนาข้าว
โอ้โอ้เอ้ย ห้ามตายห้ามตาย
การประมงงานฝีมือจักสานผ่านวัตถุดิบในพื้นที่
ไอ้บ้า ไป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 
เป็นโครงการ พระราชดำริของพระองค์ท่านนะก็ก็ก็ต้องสารงานดังกล่าวโดยต่อเนื่องนะก็จะมีเรื่องของการ
โอ้ยบ้าของเราเราต้องไปหยิบก่อน
ทั้งทั้ง อบรมที่ศูนย์แล้วก็มีเจ้าที่ไป เผยแพร่ตามศูนย์เรียนรู้ชุมชนของ จังหวัด ประชาชนแล้วก็
ไอ้บ้ามันก็แบตหมดอยู่ได้
นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยปีปีหนึ่งก็ตามที่เรียนไปแล้วว่าประมาณห้าหมื่น
แมปไม่โหลด
ถึง หกหมื่น คน
อิช
ก็
อิชอิช
ก็ได้ รับการตอบรับนะ
เออเออเอ้ยไม่ใส่เกราะด้วย
เป็นอย่างดี
ผู้เข้าศึก ษากว่า ห้าหมื่น คนต่อปีทุกวัยและอาชีพ นอกจากได้รับความรู้ผ่านการอบรมในทฤษฎี และยังลงมือปฏิบัติใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ผ่านแนวทางการพึ่งพาตนเองแบบพอเพียง เสริมสร้างสมาธิ
แป๊บนึงนะ
สร้างงานอันภาคภูมิใจ
ทำไมเขาไม่ให้นี่มาด้วยนะ
ถือเป็นก้าวย่างแรกของคนไทย สืบสานแนวทางของพ่อ
เราก็ได้รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ตามแนวพระราชดำริ แล้วก็ได้ฝึกความอดทนความมีระเบียบความละเอียดอ่อนของ
เอามาสักห้าลูก
ผลงานนะคะ มันมีความละเอียดสูงมาก ต้องใช้ความตั้งใจสมาธิสูงมาก
พอลองมาอยู่ตรงนี้ก็ รับรู้ว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่จะลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสถ้าได้กลับไปอ่านที่บ้านต่างจังหวัดก็อาจจะนำไปปรับใช้กับพื้นที่ที่บ้านที่อยู่อะค่ะ
นี่คือก้าวย่างสู่การสร้างนวัตกรรมสานต่อวิถีไทยวิถีพอเพียง เพื่อนำไปสู่อนาคตที่มั่นคง ยั่งยืน ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ให้คนไทยทุกคน
ไอ้เหี้ย
ได้ศึกษาและเรียนรู้
กูหัวร้อนแล้วไฟ หัวร้อนแล้วอย่าเกรียนดิ ทำตัวหัวร้อนเลยเนี่ย
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องสาบดอกสร้อยต่อนะคะสุรศชนะสุภาษิตในวันนี้ค่ะนักเทตาตะเกมิเตไม่ควรคบมิตรชั่ว
โอ้หัวร้อน
และปิดท้ายวันนี้นะคะมูลนิธิสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขอเชิญชวนประชาชนให้อุดหนุนครอบครัวทหารผ่านศึกด้วยการซื้อดอกป๊อปปี้หรือวันดอกป๊อปปี้บานนะคะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โดยจะมีศิลปินดารานักแสดงออกจำหน่ายดอกละ ยี่สิบ บาททั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะวันที่
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง สาม กุมภาพันธ์ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
รู้แล้วได้อะไรดี
สวัสดีค่ะ
คำเตือนห้ามเกลียน <laughs> ห้ามตามด้วย ไอ้เหี้ย กูไม่ลบขยะมั่งเลยไอ้สัตว์ ไฟ หัวร้อนแล้วนะ บังอาจมาทำเราหัวร้อน ไปประหารอะไรเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละ
สวัสดีค่ะ เพลงกวิตานะคะ ตอนนี้อยู่ในกองถ่ายละครเรื่องมือเหนือเมฆค่ะ วันนี้เนี่ยเรื่องบูแอคชั่นต้องยกให้หนุ่มๆเลยนะคะ
หนึ่งเกมหมดหนึ่งเฟียบ
ส่วนสาวๆอย่างเราก็ขอมาสายดราม่าน้ำตาท่วมจอค่ะ
โอเคหยิบก่อน
ส่วนตอนนี้มีละครอีกเรื่องหนึ่งหักลิ้นชักรับรองว่าครบรสแน่นอนค่ะ
โอ้เหลือแต่กางเกงให้จะให้ใส่ทำไมเนี่ย
คริสติน่ามาโชว์ลีลาบูเตฟานีอาวานิกจะมาทำให้เห็นว่าผู้หญิงก็บูได้เท่บูได้เก่งในฉากนี้ที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้นำบุกชิงตัวลำเพาที่กำลังเจอสถานการณ์น่าเป็นห่วง
เนี่ยนี่คือการใส่กางเกงโป๊ กินละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุกฟุก
เอสองสาวกำลังเจอภารกิจน่าตื่นเต้นแล้วแดงนิราอะไรล่ะคะไปไหน
นี่แน่ นี่แน่
ใช่ค่ะไปเดี่ยวค่ะไปเดี่ยวเลยไม่ก็ก็มีทีมมีทีมมาด้วยค่ะก็มาช่วยกันเพราะว่าทางทางฝ่ายฝ่ายผู้ร้ายเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันโหสุดยอดเลยค่ะคิวบูแบบแน่นมากแต่ว่าสนุกค่ะวิ่งไปกันหลายที่มากเลยแล้วอันนี้ก็แบบโดนลากตัวไปหลายที่แล้วก็ต้องวิ่งตามเขา
โอ้โห ไอ้สัสโอ้กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้สัส แต่อีกรอบนี้กูจะไม่เล่นให้ดูนะ
ครับสองคนนี้ก็ไปบู๊กันส่วนผมก็นั่งร้องไห้อยู่เมืองไทยนะโดนทิ้งทั้งสองคนเลยสองคนทิ้งไปหมดเลยนะ
กูจะไม่เล่นแล้วให้ตายอีกรอบเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปสวีเดน
<laughs>
โถหัวหน้าหน่วยบราโวสภาพหัวใจย่ำแย่มองสาวๆอาสาดำไปหรือเปล่าคะ รอชมในหักลิ้นช้างคืนวันพรุ่งนี้ค่ะ
วิชานินจาปุ๊บ
พักความสนุกไว้สักครู่นะคะแล้วกลับมาเจอกันต่อในเส้นทางบันเทิงช่วงหน้าค่ะ
เอ๊ะโอ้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  โอ้โอ้ อ้าว
ซาลอนพาสพลาสเตอร์บรรเทาอาการปวดไหล่หรือปวดหลังตัวยาจะซึมเข้าสู่ผิวบรรเทาอาการปวดหลังปวดไหล่ติดง่ายออกฤทธิ์ตรงจุดที่ปิดตัวยาสามชนิด
ไอ้เชี่ย กูรีวิวไม่จบแมป ขี้เกียจรีวิวต่อละ
มีทั้งแบบสิบยี่สิบและสี่สิบชิ้น
งั้นเราวันนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์
เพราะชีวิตมีหลายด้าน
กดแชร์บ๊ายบาย